อืม ทนกระแสบ่ไหวแล้ว หนังควายต้มวะติ มื้อนี้ก็เลยสั่งมาละจ้าเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่โอ้โห คนกินเยอะมาก แตกแตนมากค่ะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยเด้อ ใส่น้ำจิ้มกัน สิเป็นแนวไหนเนาะโอ้ย โอ้น้ำจิ้มให้เยอะมาก เขาก็มีเครื่องเคียงมาให้ด้วยค่ะ ว้าว อืม อืม ครึกคลุกคลุกคลุก เขาต้องเอาไปเวฟก่อนปะ <laughs> เขาต้องไปเวฟก่อน เวฟมาแล้วค่ะ ร้อนๆเลย วางไว้ก่อน อืม อืม อุ๊ย <coughs> ยาดม เวลากินแนะนำเลยนะคะว่าอย่าดม อุ้ย ได้มาแล้วค่ะ มาลองชิมหน่อยดิเบิง ได้มาแล้วค่ะ ไปต้มมา อุ้ยควัน ต้มแบบ อันนี้เลยเลยนี่ มาลองชิมมึง โอ้ยหอนหอนหอนน้อง เบิ่งว่ามันเสียนี่บ่โอ้ยหอนเด้อ๋อ อืม <laughs> ลองเบิ่งนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยแต่กลิ่นแรงมาก กลิ่นสาบ ตีหูดังเลย ตีหูดังเลยอะแบบคุ้งห้องเลยนะ ต้มขนาดต้มเลยเนี่ย กัดก็ได้ เขาให้ดึง หนูต้มตั้งนานนะ อืม อืม นุ่มๆก่อนจะออกก็ เอาเรื่องอยู่ อร่อยเนาะ อร่อยมาก ถึงมันจะมีกลิ่นสาบๆแต่มันอร่อย อืม ฟ่องนะ อืมอร่อย แต่อย่าดมนะคะ มันก็มีกลิ่นมันไม่มีกลิ่นอ่ะ จุ่มๆ อืม มันจะมีเสียงคุบคุบคุบอ่ะ อืม แค่ว่าดี อืม อืม อร่อย อันนี้เข้ามาทำอะไรเนี่ย อืม กี่หวงเลย อืม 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 โอ้โหย อืม อืมอร่อย นี่กินง่าย ถ้ากินง่ายสีจะอ่อนกว่าหรือเปล่า ใช่ อืม อร่อย อืม ลองดึงให้แล้ว อย่าดึงนะคะ เวลากินมันไม่ออก ต้องกัด อื้อหือ <laughs> อร่อย อาจจะแบบเวลากินจะมีเสียงจ๊อบแจ๊บหน่อยแต่ว่า ขออภัยนะคะ เพราะว่า มันเหนียว มันก็เลยจะมีเสียงจ๊อบแจ๊บ ถ้ารำคาญหูกราบขออภัยด้วยนะคะ อืม เอาละค่ะทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จาด้วยนะคะ จาขอเราไปกินต่อก่อน <laughs> เพราะมันมากัดอย่างเงี้ยเหล็กหลุดแน่นอน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้จาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย